สวัสดีครับ กลับพบกันอีกครั้งนึงนะครับผมจากการแข่งขันโปเกมอนยิม Battle นะครับผมประจำสัปดาห์นี้นะฮะเป็นการแข่งขันระหว่างพี่ออยนะครับพี่เจ้าของร้านของเรานั่นเองนะฮะพบกับน้องทีมนะครับทั้งสองคนนะครับที่เดียวกันก็คือลิซาดอน อี เอ็กซ์ นะครับผมหรือว่าต้นดำของเรานั่นเองนะครับผมต้องดูแล้วว่าจะ เป็นใครที่คว้าแชมป์ไปนะครับผม ไปดูได้เลยนะครับผมและการแข่งขันเริ่มแล้วนะครับตาออยเป็นฝ่ายเริ่มก่อนนะครับผมเบอร์ถึงใช้การเป็นเน็ตบอลนะฮะ ตัวแต่ตัวเปิดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฮะเปิดมาเป็นเรเดียนลิซาดอนนะฮะ นี่นะครับเน็ตบอล search ของนะฮะ กำลังเช็ค deck อยู่นะครับว่าอะไรบ้างติดไพ่อะไรบ้างที่ ต้องเอาขึ้นมือมาจังหวะนี้นะฮะ และเลือกไปที่ตัวคังเงะครับผม และวางเป็นเนลแลนด์นะฮะ จังหวะนี้หา support ดึงไม้ขึ้นมือนะฮะ หาเป็นเปปเปอร์ครับผม อ่าเป็นการหาขึ้นมือไว้ก่อนเลยนะครับ และผ่าน turn ไปแล้วครับผมไปตามของน้องทีมนะฮะตอนนี้มาเป็นป๊อปโปะครับผม และโดนรีมือเรียบร้อยครับนันจาโมะฮะ เรียกว่า อย่างว่าเนาะรู้ว่าเขามีของใช้ก็ต้องเป็นต้องต้องเปลี่ยนมือก่อนเลยฮะ โดนพังมือไปเรียบร้อยแล้วฮะ อืม แล้วมันจะมีโบฟี่มิตรภาพครับ และไปเลยครับผมมาแล้ว หาพื้นฐานสองตัวครับจากเด็กลงที่เบนซ์นะครับตอนมี เอช พี ไม่เกินเจ็ดสิบนะครับ เป็นฮิโตะคังเงะ ครับอุ้ยสองตัวเลยฮะ มีฮิโตะจะไปหมดเลย และมาเป็นโลตอมวีครับ และ ชาร์จทันใจเลยครับผม จวดจากกองขึ้นมาสามใบแล้วผ่าน turn ไปฮะ ตาของพี่ออยครับตอนนี้เหมือนมือจะ อ่ามาเป็นคนจิกาลิสื่อครับผม แต่เหมือนก็มันก็ยังพอเล่นได้นะฮะตอนนี้ แต่ปัญหาหลักคือลงปลาไปแล้วฮะ และก็ไม่ได้ใช้ความสามารถอะไร เพราะว่าหา support ขึ้นมือมาก็จริง แต่ว่าโดนนันจโมรีมือไปนะครับ เลยไม่ได้ใช้ไปนั้นนั่นเองนะครับ เท่ากับเป็นการใช้ปลาเสียเปล่านะฮะตอนนี้ น่าเสียดายมากๆครับ แต่ใช้ Hyper Ball นะฮะ มาเป็นฮิโตะคังเงะอีกตัวฮะ แต่ปัญหาคือตอนเนี้ยตำแหน่งหน้าการต่อสู้นะครับ เป็นเดเนสดอนที่มีค่าหนีถึงสามนะครับ หนีไม่ง่ายแน่นอนนะฮะ และใช้ขั้นเป็นชั้นยอดนะครับผม เก็บเอนเต้กับบินารุกลับไปนะฮะ และวางพังทลายครับ และผ่าน turn ไปเลยครับผม ฝั่งน้องทีมนะครับ โวเปลิสโดนะครับ และ Hyper Ball ครับ ทิ้งพังทลาย ทิ้งเนตบอลนะฮะ เปปเปอร์ต่อเลยฮะ อันนี้เรียกว่ามือขึ้นเหมือนกันนะฮะ ของครบทุกอย่างเลย หาเป็นลูกอมครับ แล้วก็หินเขียวฮะ โอ้โห สุดยอด และ ใช้ลูกอมประหลาดเลยครับ โบป๊อปโปเป็นพิเจียสครับ แล้วก็แปะหินเปลี่ยนผลึกพงไพกับ โลตอมวีนะฮะ และไปเลยครับผม พิเจียสครับ มักเซิร์ตครับ อ่า หักกันครับขึ้นมือนะฮะ และมันจะวีสตาร์ต่อเลยครับผม เซิร์ชอีกหนึ่งใบขึ้นมือฮะ เรียกได้ว่าหาทุกอย่างใช้ได้ดั่งใจนะฮะ มาเป็นลูก อืม เดี๋ยวเป็นลูกอมนะฮะ ใบที่เซิร์ชขึ้นมาแล้วลูกอมต่อเลยครับ โวเป็นลิซาดอนนะฮะ มาแล้ว และติดจี้ไฟด้วย ability นะครับผม ติดตัวเองสองลูกครับแล้วก็ติดตัวหลักอีกลูกนึงฮะ ตีเลยครับผมน็อกกับเค้กไปก่อนเลยครับ ครับทางตาออยนะครับเลือกเอาพี่โตคังเงะขึ้นมานะฮะ อันนี้เหมือนมือไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่ฮะ มือเหลือแค่สองใบและเป็นซุกซ่อนในรังครับผม เอามือทั้งหมดกลับเข้าไปในกองครับสับแล้วจบการหนึ่งใบมาเป็นลอสวิปเปอร์ฮะเหมือนจะเล่นไม่ได้อยู่ดีฮะ และผ่าน turn ไปเลยครับผมเล่นไม่ได้ฮะ แล้วฝั่งนี้ครับของครบครับมาบิดพิจิตมักเซอร์อีกครั้งหนึ่งฮะ วัวเป็นลิซดอน อี เอ็กซ์ เลยครับผม เนี่ย เขามีดอนถึงสองตัวบนบอร์ดแล้วฮะ แต่ฝั่งนี้ยังไม่มีแม้แต่ลิซาโดะเลยฮะ และบอสป่าครับผมแล้วตีเทคไปอีกสองไพ่ครับผม เรียบร้อยครับ แต่ฝั่งนะจั่วมาเป็น จี้ไฟครับผม แล้วก็คนกับเอสครับผม จั่วหนึ่ง เหมือนจะไปต่อไม่ได้จริงๆฮะติดผ้า ผ้าคลุมไพ่ตาแล้วผ่านไปเลยฮะ หลังนี้ก็มักเสิร์ชอย่างเมามันนะฮะ ยังคง search อย่างต่อเนื่องฮะ อืมเหมือนจะเลือกเป็น Maximum Belt หรอหรือยังไงเอ่ย ฝั่งตรงข้ามนี่ถึงกับสายหัวฮะเล่นอะไรไม่ได้ครับเล่นกับกล้องแล้วครับเล่นอะไรไม่ได้เล่นกับกล้องแทนนะฮะ และมาเป็น Maximum Belt ครับ แล้วก็ติดผ้าคลุมไพ่ตาแอมอีกครับผมแล้วก็ตีไปเลยน็อกครับผมโอ้โหตอนนี้ไพ่เหลือสองแล้วฮะ จัวกัดมาเป็น เอ้ยบิป้าครับผมและผ่าน turn ไปเลยฮะ ตีซ้ำอีกครับเหลือไพ่เดียวแล้วฮะ <laughs> ทำหน้าเหมือนไม่อยากเล่นด้วยเลยนะครับฝั่งคุณออยอันนี้ จังหวะนี้ครับมือไม่เป็นใจจริงๆฮะและจะมาเป็น อ่าบ๊อบบี้มิตรภาพครับผม คนเล่นเหมือนท้อๆนะครับเกมนี้ มาเป็นวานาฟี่ครับ แล้วก็คิโตะคังเงะอีกตัวหนึ่งครับ แล้วก็ผ่าน turn ไปเลยครับผม และโดนตีปิดเค้กเกมมาเลยครับผม จบเกมแล้วนะครับผมชนะของน้องทีมครับ ก็จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจเรื่องของการ์ดเกมนะครับ ก็สามารถแวะมาที่ร้านของเรานะครับ ร้าน Shin Cafe ครับ ตั้งอยู่ตรงข้ามมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตร่มเกล้านะครับ เปิดทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ เปิด เก้าโมงเช้าปิด สามทุ่มนะครับผม นอกจากการ์ดเกมนะครับ ก็จะมีเรื่องของบอร์ดเกม แล้วก็อาหารเครื่องดื่มให้บริการทุกท่านแบบครบวงจรเลยนะครับ ตอนนี้นะครับทุกท่านในวิดีโอนี้นะครับ ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ พวกผม Shin Cafe ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ